งานวันนี้หน่อยเป็นไงบ้างคะพอได้เข้าไปเห็นแบบบรรยากาศข้างในเป็นยังไงบ้าง
ก็
สถานที่
งานนี้ยิ่งใหญ่มากเนาะแบบบรรยากาศอะไรตั้งแต่เข้างานมาเรารู้สึกว่าค่อนข้างยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามถูกคิดมาดีแล้วมากๆ
ยิ่งใหญ่จริง
แล้วก็เป็นโครงการที่เรามองว่าค่อนข้างใหม่สำหรับในประเทศไทยเลย แล้วก็ ในโลกนี้ด้วยมั้ง
ที่แรกในโลก
ใช่คิดเหมือนกัน
มีบางอย่างที่เป็นที่แรกในโลกด้วยแล้วก็ค่อนข้างว้าวมากๆ
ครับ ใช่
ให้เขาถามลุกขึ้นยืนแล้วถามได้เลยจ้ะ
เป็นไงบ้างครับกับเกี่ยวกับแบบว่า
อะไรนะครับ
พูดดังๆหน่อยได้ไหมครับ
เกี่ยวกับการที่เราได้แบบว่าเข้าไปเห็น
ไม่ได้ยิน
ไม่ไม่ฝั่งผมตอบ
แบบความเกี่ยวอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรฝั่งผมตอบ
การที่เราได้เห็นวันนี้ presentation แบบรู้สึกยังไงบ้างครับเรา
เป็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับการ connection สิ่ง
เกิดขึ้น
โอ
ที่
้
เหมือนจริงอะไรพวกแบบนี้ครับผม
เอาจริงตั้งแต่ตอนเปิดตอนแรกก็ตื่นตาตื่นใจแล้วมีน้องๆออกมาวิ่งเราคือมันเห็นภาพชัดเจนว่า
ใช่
เขาทำเพื่อแบบมันเพื่อความสุขจริงๆคือเข้าไปอยู่ผมโดยส่วนตัวอย่างผมเป็นคนชอบธรรมชาติแล้วอย่างไบร์ทเหมือนกันเวลาไปแคมป์อย่างเงี้ยเราเห็นแบบนี้ว่าเราสามารถแคมป์ในกรุงเทพได้ถ้าเกิดเราอยู่ใน
ใช่
ที่ฟอเรสเทียอย่างเงี้ยคือดีมากอ่ะ
สิ่งแวดล้อมรอบๆก็คือเป็นป่าเป็นธรรมชาติ
ครับ
ใช่มันไม่ใช่แค่เรื่องป่าอย่างเดียว มันเป็นเรื่องมลพิษอะไรอย่างเงี้ยด้วย
อืม
เพราะที่ฟังมาคือเขาบอกว่ารถหรือว่ายานยนต์ต่างๆที่ปล่อย
ใช่
อืม
มลพิษเนี่ยเขาจะเอาไปจอดไว้ใต้ดิน นั่นหมายความว่าบนดินขึ้นมาเนี่ยไม่มีมลพิษเลยมีแต่ต้นไม้แล้วก็บ้านคน
อ่า
เพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่ค่อนข้างแบบ เป็นอุดมคติอะเนาะสำหรับคนที่อยากอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีๆอะไรเงี้ยน่าจะตอบโจทย์แล้วก็โชว์ข้างในเมื่อกี้ก็สวยงามมากเพราะไม่ได้มีแค่เวทีเดียว
เออ
แต่เป็นถึง3เวที3 มุมด้วยกันเพราะแล้วก็เก้าอี้ก็หมุนได้เขาออกแบบโชว์
ใช่
อืมอืม
มาดีมากคือเราสามารถหมุนดูแบบดูนู่นดูนี่ได้เรื่อยๆ
ใช่
อยากให้
นอกจากธรรมชาติแล้วยังมีแบบโซนที่เป็นแบบตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่ นะที่มี
ใช่ใช่ก็มีหลายอย่างคือ เหมือนในนั้นจะมีหลายเฟสเนาะจะมี
อืม
มีหลายเฟส
เฟสทั้งเฟสแบบเป็นคอนโดมิเนียมเหมาะสำหรับกลุ่มวัยรุ่น
ครับ
หรือว่าจะเป็นตัว
บ้านครับ
บ้านที่สำหรับผู้สูงอายุอะไรเงี้ย
Aspen Tree
อืม
มันก็ตอบโจทย์เพราะว่าเขาจะมีทางเชื่อมระหว่างเดินผ่านป่า เดินไปหาผู้สูงอายุได้เดินเชื่อมกันได้หมดอะไรเงี้ยแล้วก็โซนผู้สูงอายุได้ยินว่า
เออ
มีคนดูแลผู้สูงอายุ
ใช่
ใช่
ใช่ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงแล้วก็ตลอดไปด้วย
อืม
อันนี้ผมว่าว้าวมากเป็นผมว่าตีตลาดผู้สูงอายุได้ดีเลยแหละอันนี้ผมว่า work มาก
เนาะอยากให้เชิญชวนแบบ
ชวน
ใครสนใจอะไรแบบเนี้ยครับผมเชิญชวนเลยครับ
ใครสนใจ
อ๋อพี่ไหม
ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถ เข้าไปดูที่โครงการได้นะครับ มีโครงการ อยู่เขาเรียกว่า สำหรับหลาย generation ตั้งแต่คนที่เป็น young generation
นะฮะ
คนที่มีครอบครัวแล้วจนถึงผู้สูงอายุ คือใน The Forestias นะครับไม่ได้มีแค่โครงการเดียวก็ทำมาตอบโจทย์ตั้งแต่ young generation จนถึงผู้สูงอายุ
เอาง่ายๆว่าตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยเลย
ใช่ครับ คือเขาเป็นโครงการที่ ทำให้คนทุก generation สามารถอยู่รวมกันได้ รวมถึงไม่ใช่แค่มนุษย์อย่างเดียว แต่เขาพยายามทำให้ คนสามารถกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับสัตว์อยู่กับธรรมชาติได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าโครงการนี้มันเป็นอะไรที่ว้าวมาก
ใช่
แล้วก็ มันอาจจะใหม่สำหรับประเทศไทย แต่ว่า ผมว่ามันน่าจะเป็น เป็นหนึ่งโครงการแรกใช่เป็นต้นแบบเลยที่แบบที่น่าสนใจมากอยากให้ทุกคนลองเข้าไปดูก่อน
เป็นเมืองต้นแบบ ผมว่าเป็นเมืองต้นแบบ
ผมว่ามันสำหรับผมนะ มันว้าวมากจริงๆ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งจะมีเขาบอกว่า
Metaverse
digital twin คือหมายถึงว่าเราซื้อพื้นที่จริงตัวบ้านตัวคอนโดมิเนียมแล้วเนี่ยนอกจากจะได้พื้นที่จริงๆที่จับต้องได้แล้วเนี่ยเรายังจะได้พื้นที่ที่เป็นเมตาเวิร์สด้วย
อ่าฮะ อืมอืม
ใช่เป็นแบบเป็นดิจิตอลซึ่งในอนาคตเราสามารถถ้าเราไม่ใช้เราก็ปล่อยเช่าได้ที่เราใช้เราก็สามารถตกแต่งห้องหรือทำอะไรก็ได้ตามใจเรา
อารมณ์แบบโลกเสมือนจริง
เป็นโลกเสมือนจริงใช่ผมว่าก็เป็นโครงการเมืองต้นแบบที่นำร่องได้ดีสวยงาม
ใช่ก็เป็นสิ่งที่ดีเวลาเราซื้อบ้านแล้วเราเหมือนได้ที่ดินใน Metaverse ด้ว่ย
ใช
ซึ่งเราสมมติว่าเราไม่สะดวกสบายจะออกไปข้างนอก
ใช่
เราสามารถให้คนเข้าไปในโลกของ Metaverse เราได้มาเจอกันได้
ใช่แบบสมมติเราอยู่ไทยเพื่อนอยู่ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
เราก็สามารถเจอเพื่อนได้ไหมให้เพื่อนมาหาที่บ้านได้โดยที่ตัวไม่ต้อง
อ่า
คือมันก็เป็นแบบเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่แบบว่าไม่ใช่แค่แบบเราเจอ
มา ใช่ครับ
FaceTime หรืออะไรอย่างนี้เราสามารถจับหรือสัมผัสได้จริง
อ่า
ๆ แล้วเราอยากจะเป็นใครก็ได้ใน Metaverse อะไรอย่างเงี้ยครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ใช่
เห็นไหมครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ